กราบสวัสดีพี่ FC ช่องนะโมพระเครื่อง และเพื่อนๆสมาชิกใหม่ที่ เข้ามารับชมทุกๆท่านนะครับนะวันนี้มีของดีมานำเสนอพี่ FC นะครับนะ จะเป็นพระสมเด็จเก่าๆนะครับนะซึ่งผมก็เพิ่งเคยเจอเหมือนกันนะครับนะ นี่เลยนะครับ เป็นพระสมเด็จเก่าๆนะครับนะนี่เลยดูเนื้อหาเก่าจัดมากๆนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนะครับนี่เลยนะครับ นี่ วัดระฆังนะครับนะ เป็นภาษาจีนบ้างนะครับผมยังแปลความหมายไม่ออกเลยนะครับนะเพิ่งได้มาเมื่อวานนะครับนะสดๆร้อนๆเลยช่วงเช้านะครับช่วงบ่ายไปนี่ไม่ได้เลยนะครับพอดีว่าไปตากฝนมาอีกนะครับเมื่อวานฝนตกหนักเลยนะครับนะ แล้วก็จะมีของแปลกๆนะครับนะ วันนี้มีของดีมีน้อยนะครับนะนี่เลยนะครับ ขอบโค้งมนนะครับด้วยความเก่านะครับเป็นพระสมเด็จสองหน้านะครับนะ นี่แล้วมีวัดเกตมาองค์นึงนะครับนะ องค์นี้นี่สภาพผ่านการใช้งานมานะครับขอบโค้งมนสวยงามนะครับองค์นี้มีองค์เดียวนะฮะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับนะ ขออนุญาตฝากช่องทางการติดต่อไว้ก่อนเลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ0618875258นะครับ0618875258นะครับเบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะครับนะกรณี add ไลน์ไม่ติด add ไลน์ไม่เข้านะครับนี่เลย QR code ตรงนี้เข้ามาสแกนได้เลยนะครับติด 100% นะครับนะยังไงช่วงนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับนะช่วยฝากช่วยกดไลค์ กดติดตามนะครับนะช่องนะโมพระเครื่องของเราด้วยนะครับเพราะช่วงนี้ยังโดนปิดกั้นอย่างหนักอยู่นะครับนะยังไงต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับนะ มาเดี๋ยวรายการแรกเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับวันนี้นะครับเป็นวันหยุดพักผ่อนของ FC กันด้วยเบาๆสมองนะครับวันนี้นะนี่ รายการแรกนะครับเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับนะหลังเฮงนะครับนะพระชุดนี้ว่ากันว่านะครับนะเป็น กลุ่มพวกเจ้าสัวคนรวยของกลุ่มเยาวราชร้านทองพวกอะไรเนี่ยคนรวยๆเขาสร้างขึ้นมานะครับนะแล้วก็ให้สมเด็จโตปลุกเสกนะครับนี่จะมีหลายแบบหลังลูกคิดก็มีนะครับนะหลังภาษาจีนก็มีนะครับนะนี่เลย เดี๋ยวชมข้างหลังไปก่อนเลยนะครับ ดูเนื้อหาความเก่านะครับเก่าถึงยุคแน่นอนนะครับดูนะครับนี่ดูขอบดูเลยนะครับมีรอยปูไต่เนี่ยแบบนี้เลย คัดออกมาจากในหีบสมบัติเลยนะเนี่ย <laughs> ชุดนี้ นี่เลยนะครับ นี่ดูขอบข้างมาก่อนแล้วกันนะครับ นี่เลยนะครับ อีกด้านนะครับ องค์นี้พิเศษตรงที่ว่าเห็นองค์พระลักษณะองค์พระเหมือนครับเหมือนเขาแกะได้ลึกมากเลยนะครับนะนี่ดูความคมลึกนะครับ ดูความคมลึกเหมือนเขาแกะได้ลึกมากเลยนะครับเห็นไหมฐานเนี่ยเห็นไหมลึกๆเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ดู ซุ้มครอบแก้วนะครับเส้นใหญ่นะครับ นี่เลย เส้นใหญ่นะครับเหมือนหวายผ่าซีกหรือเส้นขนมจีนเลยนะครับนะนี่ซอกแขนลึกๆเลยนะครับ นี่เส้นกรอบกระจกนะครับนะขอบพิมพ์เนี่ยชัดเจนอยู่เลยนะครับนะ องค์นี้ก็เอาแบ่งปันราคาพิเศษนะครับองค์ละ500 บาทนะครับนะช่วงนี้กระแสพระสมเด็จมาแรงมากนะครับนะนี่เลยนะครับองค์แรกองค์ที่หนึ่งนะ ถัดมานะครับให้ดูเลยนะครับ ถัดมานะครับ ด้านหลังรวยนะครับนะเฮงนี่มีองค์เดียวนะครับรวยรู้สึกว่าจะมี2องค์มั้งเนี่ยเดี๋ยวผมไล่ดูก่อนแล้วกันนะครับนะ นี่ก็เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่องค์นี้จะดูปีกใหญ่นะครับปีกกว้างนะครับ องค์นี้เดี๋ยวให้ดูนี้นะครับนะ กรอบนะครับนะนี่กรอบพิมพ์นะครับนะคมชัดมากทั้ง4ด้านเลยนะครับนะนี่เลยนะครับ นี่นะครับยังอยู่ครบเลยนะครับ นี่เลยนะครับเป็นองค์ปีกกว้างนะครับนะ นี่นะครับ นี่นะครับ FC ที่ดูวัดระฆังเป็นประจำคือชุดนี้ที่ได้มาเนี่ย ความคมเนี่ยอันดับหนึ่งเลยนะครับความคมความลึกนะครับไม่ตื้นเลยนะครับดูซอกมือซอกแขน นี่นะฮะลึกๆเลยนะครับนะ นี่นะครับ นี่นะครับ เส้นกรอบกระจกในขอบพิมพ์นะครับยังติดคมชัดนะครับนะนี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับ ตามผิวนี่ มีรอยปิรอยแยกเป็นธรรมชาติเลยนะครับนะ องค์นี้ต้องดูด้านหลังนะครับเนื้อจัดมากๆครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับ เป็น ตัวหนังสือคำว่ารวยนะครับดูนะครับความเก่านะครับนี่เลยนะครับจะมีรอยปิรอยแยกนะครับนะเป็นธรรมชาตินะนี่เลย ตามขอบนะครับ นี่ บางที FC ที่เคยสนใจนะครับถามหามาผมก็เพิ่งเคยเจอเนี่ยผมจะเจออีกแบบนึงนะครับนะที่เป็นพวก หลังข้างหลังนี่นะครับจะเป็นอีกแบบแต่จะใหม่กว่านี้แต่อันนี้เนื้อเก่าถึงยุคกว่านะครับนะเนื้อเก่ากว่านะ นี่เลยนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นวัดระฆังอีกหนึ่งองค์นะครับนะแต่องค์นี้จะเป็นหลังลูกคิดนะครับนะ นี่เลยนะครับ เป็นหลังลูกคิดนะครับนะ องค์นี้คมมากๆเดี๋ยวผมให้เทียบกับองค์เมื่อกี้นะครับนะว่าคมและองค์นี้คมยิ่งกว่านะครับเห็นไหม แขนลำแขนเนี่ยคมมากๆเลยนะครับลึกเส้นเล็กคมฐานนะฮะเป็นองค์ปีกกว้างเหมือนกันนะครับนะเป็นองค์ปีกกว้างเหมือนกันนะครับ นี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับดูเส้นฐานคมลึกเห็นไหมเป็นสันคมชัดเจนนะครับ ไม่ตื้นเบลอนะครับนี่เส้นฐานชั้นที่2คมกริบเลยนะครับนะ นี่เลยนะครับมือลึกๆสังเกตดูนะครับซอกมือลึกๆเขาแกะมาแบบนี้เลยนะครับนี่แบบนี้นะครับ เส้นขอบพิมพ์ยังติดคมชัดนะครับองค์นี้นะ นี่เนื้อเม็ดมวลสารนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับนะ แกะได้คมชัดลึกสวยงามมากนะครับนะ นี่ชุดนี้ถ้า FC ให้การตอบรับดีนะครับนะเดี๋ยวจะเข้านี่เห็นไหมคือเม็ดมวลสารเนี่ยจะมาอยู่ด้านข้างทั้งหมดนะครับนะผมสังเกตเห็นไหมเป็นก้อนเลยนะครับ สังเกตหลายองค์เลยเนี่ยที่มาเนี่ยชุดเนี้ย นี่ด้านหลังเป็นหลังลูกคิดนะครับ นี่เลยนะครับ นี่วัดระฆังกกเก่าต้องลักษณะแบบนี้ครับด้านหลังนะครับ อีกด้านนะครับ นี่เลยนะครับ ทุกรายการนี้องค์ละ500บาทนะครับนะเฉพาะพระสมเด็จนะครับองค์ละ500บาทนะครับนะจัดส่งฟรีนะครับนะมีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับ นี่เลยนะครับ เฉพาะพระสมเด็จนะครับมีพิเศษมา1องค์ได้มาบ้านเดียวกันเดี๋ยวมาค่อยๆมาชมทีละองค์แล้วกันนะครับนะ ต่อมาเลยนะครับนะ องค์นี้เป็น สมเด็จวัดระฆังนะครับพิมพ์ฐานแซมนะครับนะ เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับหลังภาษาจีนแบบนี้เลยนะครับผมยังแปลความหมายไม่ออกนะครับนะมีอยู่รู้สึกจะมีสามคำนะครับแบบนี้นะสามแบบนะครับ พิมพ์นี้เลยFC ท่านใดที่แปลออกนะครับนะยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับว่าแปลว่าอะไรนะครับเนี่ยให้ FC ศึกษาเข้าไว้วัดระฆังนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับให้ดูแบบนี้นะครับขอบต้องเป็นแบบนี้นะครับส่วนใหญ่นะครับนี่ ขอบแบบนี้นะครับ เหมือนเวลาจะเป็นเหมือนรอยฉีกเอาง่ายๆครึ่งนึงอ่ะเหมือนจะเป็นรอยฉีกนะครับสังเกตง่ายๆเนี่ยเห็นไหม ธรรมชาติให้ดูขอบกันเลย และเนื้อเก่ามากนะครับเก่าถึงยุคเลยนะครับนะนี่เห็นไหมครับ FC จะเคยเห็นเฉพาะหลังเรียบๆนะครับนี่ดูหลังที่ขรุขระแล้วเนื้อจะเป็นแบบนี้เลยนะฮะนี่ นะครับ นี่เลยนะครับ ด้านหน้าเลยนี่นะครับเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ นี่เลยนะครับของดีมีจำนวนจำกัดนะครับ นี่เลยนะครับ นี่มีรอยยุบรอยแยกรอยหดตัวนะครับนะชัดเจนนะครับความเก่านะครับ นี่เลยนะครับบางองค์มีรอยบิดงอตัวด้วยเดี๋ยวมีบางองค์จะให้ชมนะครับนะ องค์ที่4นะครับนะองค์ที่5นะครับองค์ถัดไปนะครับองค์นี้ขอบสวยมากเห็นไหม นี่ดูขอบด้านหลังนะครับ ชมขอบไปก่อนเลยเราต้องชมของสวยๆงามๆไปก่อนนะครับ นี่ตัวหนังสือแบบนี้เลยนะครับนะ อีกด้านนะครับ เห็นไหมครับเม็ดแร่นี่มีนะครับบางองค์เห็นไม่ชัดนี่เม็ดแร่นะครับเขี้ยวหนุมานนะครับนี่เลยเห็นไหม นี่นะครับ มาชมด้านหน้ากันนะครับ นี่เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ นี่เลยนะครับ องค์ที่5นะครับนะนี่เลยแบบนี้เลยนะครับ ต่อมาเป็นองค์ที่6นะครับ องค์นี้เป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่อีกหนึ่งองค์นะครับนะเดี๋ยวเทียบกับองค์นี้ให้นะครับนะปีกจะไม่กว้างเท่าองค์แรกนะครับนะเห็นไหมวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เหมือนกันนะครับนะ องค์นี้เหมือนจะเป็นพิมพ์แค่อกกระบอกนะครับนะ เดี๋ยวแป๊บนะครับ นี่เลยนะครับองค์เนี้ยคือดูความเก่าได้ง่ายมากๆนะครับคือให้สังเกตหลายๆ FC หลายๆท่านที่รับชมอยู่นะเพื่อนๆสมาชิกที่รับชมอยู่ทุกท่านนะ จะทราบดีนะครับคือองค์พระที่มีลักษณะการบิดงอตัวแบบเนี้ยคือเป็นพระเก่าแน่นอนครับพระใหม่ทำไม่ได้นะครับนะเห็นไหม เขาจะมีลักษณะบิดงอตัวโค้งๆนะครับนะนี่เลย นี่นะครับและที่สำคัญขอบสวยมากนะครับขอบตัดนะครับองค์นี้ องค์ที่6นะครับองค์นี้นะครับ นี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับ เนื้อแบบนี้เลยนะครับนะ ขอบเขาจะปาดเป็นปากฉลามนะครับองค์นี้นะครับไม่ปาดตรงๆนะเห็นไหม เขาจะปาดเป็นปากฉลามแบบนี้นะครับไม่ปาดตรงนะดูนะครับ แล้วก็จะมีรอยยุบรอยย่นรอยหดตัวนะครับนะ นี่นะครับ รอยปีรอยแยกรอยแตกนะครับนี่เป็นธรรมชาติของพระเก่าอยู่แล้วนะครับนี่เห็นไหมครับ ของวัดระฆังนะครับนี่เลยนะครับ นี่นะครับเม็ดมวลสารจุดแดงๆนะครับนะ นี่เลยนะครับ ต่อมาเลยนะครับนะ เป็นของแปลกนะครับนะ มีมาองค์เดียวนะครับนะ เป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์สองหน้านะครับเนื้อนี่เลยนะครับนะเป็นพิมพ์สองหน้าเลยนะครับ นี่นะครับ นี่จะมีเส้นแทมแซมมันฐานเส้นเล็กๆนะครับ เนื้อเก่ายุคเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับชุดนี้นะ นี่ ด้านนะครับ เนื้อโซนเดียวกันหมดเลยนะครับชุดนี้นะครับเก่าๆเหมือนกันหมดเลยนะครับนะ พระเก็บไว้ชุดเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับนี่เลยนะครับ มีองค์เดียวนะครับพิมพ์สองหน้านะครับ ถัดมานะครับได้มาบ้านเดียวกันนี่แหละครับนะ แต่เป็นพระกริ่งนะครับนะผมเคยได้มา บ้างนะครับแบบนี้นะครับเป็นพระกริ่งวัดช้างให้ปี05นะครับเขาเรียกกริ่งเฉลิมพลนะครับนะ นี่นะครับเป็นกริ่งเฉลิมพลนะครับ องค์นี้ได้ตัวหนังสือคมชัดลึกมากๆเลยนะครับนะ นี่เลยนะครับที่สำคัญ FC ได้ยินเอาหูฟังนะครับกิ่งเนี่ยเคยได้ยินไหมกิ่งแบบเนี้ยองค์นี้กิ่งสมบูรณ์มากนะครับเสียงดังเพราะมาก นี่ได้มาองค์เดียวนะครับ คือเป็นทางของผมเลยผมก็ต้องจัดมานะครับองค์นี้นะครับ นี่เลยนะครับส่วนเหรียญนะครับผมยังไม่ได้มาเลยนะครับที่ FC สั่งเขาไว้นะครับนะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยม หลวงพ่อกันหลวงพ่ออะไรอะ หลวงพ่อคงวัดซำป่างามก็ยังไม่ได้นะครับ ด้านหลังนะครับนะ นี่เลยนะครับ องค์นี้สนใจทักเข้ามาสอบถามละเอียดเพิ่มเติมกันนะครับราคาจะสูงหน่อยนะครับหายากนะครับนะแต่บังเอิญเป็นติดมา1องค์นะครับได้มา1องค์นะครับเป็นทางของผมเลยก็ต้องจัดมานะครับองค์นี้นะครับ ชมอีกรอบนะครับ กลิ่นเสียงดังเพราะมากนะครับนะ ถัดมานะครับจะเป็นพระสมเด็จอีกหนึ่งองค์นะครับนะ เป็นหลังแบบนี้หลังแบบนี้เลยนะครับเขาเรียกหลังตาแผ่นดินหรือเปล่าครับเนี่ย แล้วก็จะมีมวลสารเป็นรอยเหมือนคราบกุที่เป็นเหมือนน้ำโลหะนะครับนะนี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับ อันนี้มีองค์เดียวนะครับนะ ได้ติดมาองค์เดียวนะครับผมเห็นสภาพสวยสมบูรณ์นะครับ เอามาแบ่งปัน FC ได้ราคาเบาๆนะครับนี่เลยนะครับ ต่อมานะครับเป็นองค์ที่10นะครับนะองค์ที่10นะครับ องค์ที่10นะครับ อีกหนึ่งองค์นะครับที่มีลักษณะบิดงอตัวนะครับนะนี่เลยนะครับ นี่นะครับ พิมพ์นี้น่าจะมีอยู่2องค์นะครับนะนี่เลยนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อหาเก่ามากๆนะครับดูก็รู้นะครับ FC นะ ดูก็รู้นะครับนี่นะครับ ซึ่ง FC หลายๆท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะครับแบบนี้นะครับนะ ผมเองก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะครับ ชุดนี้นะครับเก่าไปอีกแบบนะครับนี่เม็ดก้อนมวลสารนะครับเห็นไหม นี่นะครับนี่องค์นี้จะพิเศษมีก้อนมวลสารเยอะหน่อยจุดแดงๆนะครับนะเป็นก้อนๆนะครับ นี่นะครับ รอยปีรอยแยกรอยแตกนะครับเป็นธรรมชาตินะครับ นี่เก่าแน่นอนนะครับพวกนี้นะ ต่อมานะครับเป็นองค์ที่11นะครับนะองค์ที่11นะครับ เป็นพระสมเด็จวัดเกศไชโยนะครับพิมพ์นิยม7ชั้นอกตันนะครับนะนิยมเลยนะครับนะองค์นี้สภาพผ่านการใช้งานมา ที่สำคัญ ขอบโค้งมนสวยงามมากนะครับนะองค์นี้นะ นี่เลยนะครับเดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะครับเนื้อก็เก่าจัดนะครับ นี่เลยนะครับ นี่นะครับ เนื้อเก่าๆเลยนะครับนะอุ้ย FC ครับขอโทษนะครับตรงนี้มีเศษเนื้อไม้ด้วยนะครับนะ ตรงมุมนี่ครับเห็นไหมเศษเนื้อไม้นะครับเนี่ยไม่ใช่มวลสารนะครับ นี่ไม่ใช่เม็ดแร่เม็ดอะไรนะครับเป็นเนื้อไม้เลยนะครับนะ อ่ะ เอาตามนี้แล้วกันนะครับนะใครปิดก่อนได้ก่อนนะครับลักษณะขององค์พระโค้งมนสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ วัดเกตชัยโยต้องแบบนี้นะครับส่วนใหญ่จะหายากไม่ค่อยเจอนะครับแบบนี้อ่ะนี่นะครับด้านหลังนะครับสภาพผ่านประสบการณ์มานะครับนะใช้งานมานั่นแหละนี่เลยนะครับ จะมีเม็ดมวลสารจุดขาวๆนะครับเนี่ยเหลืองๆนะครับนะ องค์นี้สวยนะครับผมว่าสวยเลย นี่นะครับ นี่นะครับเม็ดมวลสารนะครับ มีมาหนึ่งเดียวนะครับ วัดเกตชัยโยมีมาหนึ่งเดียวนะครับแล้วก็ทั้งสวยทั้งเก่า perfect เลยนะครับองค์นี้นะครับนะราคาเท่ากันหมดนะครับนะ500 บาททุกรายการยกเว้นพระกริ่งนะครับนะสอบถามละเอียดกันเข้ามาได้พระกริ่งนะครับนะ ต่อมาเลยนะครับองค์นี้เป็น วัดระฆังนะครับนะพิมพ์ใหญ่นะครับ เลี่ยมทองนะครับ เลี่ยมทองมาให้เลยนะครับนะเป็นทองไมคอนนะครับนะสำหรับพร้อมใช้งานเลยนะครับนี่ลงรักปิดทองมาเลยนะครับ นี่นะครับ นี่เลยนะครับ ลงรักปิดทองเนื้อเก่าๆเลยนะครับนะ ดูนะครับ ด้านหลังนะครับ นี่เลยนะครับ พอดีว่าวันนี้ผมต้องรีบไลฟ์ลงแต่เช้านะครับวันนี้ผมจะไปดูพระกันที่นครนายกนะครับนะ นี่เลยนะครับ ก็เลยอัพเดี๋ยวผมอัพลงเสร็จก็เอาลงเลยนะครับไม่แน่ใจว่าจะลงได้กี่โมงนะครับนะยังไง FC ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับนะ นี่นะครับเอาองค์ถัดมาเลยนะครับเป็นองค์ที่13องค์นี้องค์ที่12นะครับนะ เอาไล่ตามคลิปนี้แล้วกันนะครับนะองค์ที่12นะครับ องค์ที่13นะครับนะ เป็นวัดระฆังอีกหนึ่งองค์นะครับบางๆเลยนะครับนะ ดูด้านหลังนะครับออกแก่เม็ดมวลสารหน่อยนะครับองค์นี้นะครับ นี่เลยนะครับนี่เม็ดมวลสารนะครับแร่เขี้ยวหนุมานแร่เยอะเลยนะครับเม็ดมวลสารเยอะเลยนะครับองค์นี้นะ ขอบข้างนะครับนี่เม็ดมวลสารเพียบเลยนะครับ องค์พระบางๆเลยนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นก้อนเลยนะครับโอ้เม็ดมวลสารก้อนนี้สวยมากนะครับแต่แดงๆเลยตรงบริเวณเข่าซ้ายขององค์พระนะครับ นี่นะครับ เก่านะครับองค์นี้นะ นี่เลยนะครับไม่ต้องอธิบายกันเยอะนะครับ FC เห็นภาพปุ๊บก็รู้แล้วนะครับแบบนี้ ผ่านตากันมาหลาย รอบเลยนะครับนะถัดมาเลยนะครับองค์นี้เป็นภาษาจีนอีกแบบหนึ่งนะครับนะ นี่นะครับดูด้านหลังก่อนเลยนะครับ ชมขอบด้านหลังก่อนเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับนี่เห็นเม็ดมวลสารเป็นก้อนเลยไหมครับ ดู รอยปีรอยแยกความเก่านะครับนะ นี่นะครับ ฝึกดูความเก่าไว้นะครับเนี่ยวันนี้มีมาชุดนี้นะนี่เม็ดมวลสารนะครับ นี่รอยปีรอยแยกไม่ใช่เพิ่งปีเพิ่งแตกนะครับนี่เป็นมานานตั้งแต่ต้นเลยนะครับนะ วัดระฆังเอกลักษณ์เขาเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับนะ เป็นพิมพ์ฐานแซมอีกหนึ่งองค์นะครับ หลังภาษาจีนเนี่ยน่าจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นฐานแซมนะนี่เลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่14นะครับนะองค์ที่14นะครับ ต่อมาเป็นองค์ที่15อีกหนึ่งองค์นะครับนะองค์นี้ก็จะแนวแปลกๆไปอีกแบบนะครับนะองค์ที่15แต่เนื้อโซนยุคเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับองค์นี้จะมีลักษณะบางๆนะขอบสวยมากนะครับนะ ขอบทั้งสองด้านสวยมากนะครับนะแล้วก็องค์พระจะมีลักษณะนี่ บางๆนะครับนะมีรอยปิรอยแยกเป็นธรรมชาตินะครับนะนี่เลยนะครับ นี่วัดระฆังทุกเจอเห็นไหมก้อนเม็ดมวลสารนะครับนี่สีน้ำตาลนะครับ นี่เลยนะครับ ด้านหลังนะครับ นี่รอยปิรอยแยกระเบิดมาจากข้างในนะครับเป็นไง เก่าไม่เก่าแบบเนี้ยของใหม่ทำไม่ได้แน่นอนนะครับบอกได้เลยนะครับรอยบิรอยปริรอยแยกรอยยุบรอยหดตัวนะครับนี่นะครับ นี่เลยนะครับ นี่ตรงนี้ก้อนมวลสารนะครับ จุดสีน้ำตาลส้มๆนะครับนะ องค์นี้ด้านหน้าเลยนะครับ เป็นอีกองค์หนึ่งที่มีลักษณะความคมลึกมิติความคมลึกมากนะครับ FC ก็ค่อยดูช้าๆนะครับเห็นไหม ความคมลึกเนี่ยปลายฐานนี่แหลมเลยนะครับนะโอ้องค์นี้ตามตำราเลยนะครับนี่เดี๋ยวจะให้ชมก่อน ดูนะครับในร่องของฐานชั้นแรกก็จะเป็นร่องลำคลองอยู่ข้างในนะครับเป็นร่องเข้าไปเห็นปะ แล้วดูบริเวณฐานชั้นที่2เนี่ยคมกริบเลยนะครับเห็นไหม เหมือนคมของขวานเลยนะครับเห็นไหม ดูเอานะครับนะค่อยๆศึกษาไปนะพอดีองค์นี้มีมาให้เทียบเนี่ยอธิบายได้ตามภาพเป๊ะเลยนะครับนะเห็นไหมเป็นร่องๆนะครับฐานชั้นแรกองค์ที่2เนี่ยคมขวานเลยนะครับ นี่ดูฐานนี่คมๆนะครับมีรอยปีรอยแยกเป็นธรรมชาตินะครับ มีก้อนเม็ดมวลสารบริเวณหน้าท้องเหนือฝ่ามือนะครับนะทำให้เกิดรอยปีรอยแยกนะครับผิวดูนะครับ นี่นะครับ องค์นี้ก็ไม่ต้องอธิบายกันเยอะนะครับ ดูความเก่าเอานะครับนะ มันจะเห็นเม็ดมวลสารด้านบนนะครับนี่ ประมาณนี้เลยนะครับ เอาถัดมานะครับ เป็นองค์ที่16นะครับนะ องค์ที่16รายการสุดท้ายนะครับนะ ของดีมีน้อยนะครับ วันนี้นะครับนะ นี่นะครับ อันนี้เป็นตัวหนังสือคำว่ารวยนะครับ เป็นคำมงคลทั้งสิ้นนะครับนะ นี่เห็นไหมเม็ดมวลสารนะครับ มีเม็ดมวลสารตรงไหน ตรงนั้นส่วนใหญ่จะเกิดรอยปริรอยแยกนะครับ เมื่ออายุเวลาผ่านกาลเวลาไปนะครับ นี่เลยนะครับ นี่รอยปริรอยแยกตามขอบนะครับ นี่นะครับ อยู่ที่จะปริมากปริน้อยนะครับนะ ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะครับ การเก็บรักษานะครับ การใช้งานนะครับนะอับสภาพอากาศนะครับ นี่เลยนะครับ นี่อีกองค์นึงก็พิมพ์คมลึก ๆ เลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่พิมพ์แกะได้คมลึกทุกองค์นะครับ ชุดนี้นะครับนะไม่ตื้นเบอร์สักองค์นึงเลยนะครับนะคมๆหมดเลยนะครับ นี่นะครับ องค์นี้จะแก่มวลสารหน่อยนะครับนะแบบนี้เลย นี่เลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ องค์สุดท้ายนะครับนะ องค์ที่16นะครับ ตามรายการนี้เลยนะครับนะสนใจองค์ไหนก็แคปรูปแล้วก็ทักทางข้อความมาได้เลยนะครับนะประมาณนี้เลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ หรือจะโทรสายตรงมาเลยก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่โทรสายตรงมาปุ๊บจะได้ปิดก่อนตลอดนะครับนะ FC ที่ส่งทางไลน์บางทีไม่ทันก็มีนะครับนะ0618875258นะครับ 0618875258นะครับ เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะครับนะยังไงฝากนะครับ FC นะครับ และสมาชิกเพื่อนๆสมาชิกนะครับรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนะโมพระเครื่องของเราด้วยนะครับ ยังไงต้องกราบขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ